Trời ơi cái quần què gì vậy bà, thôi xuống đây bà phiêu chiêu rồi. Trời ơi cái quần què gì vậy bà.
สวัสดีครับช่างเมาสุรินทร์ครับวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับกับดีม คันนี้ล้มมาครับทุกคน รถยังใหม่อยู่เลยนะแต่ว่าล้ม รถค่อนข้างโทรมมากเลยครับทั้งที่รถยังใหม่ เนี่ยครับรอยแตกเต็มเลย เนี่ยครับ คันนี้เขาก็ให้งบ 11,000นะครับชุดสีใหม่ครับแล้วก็ใส่ล้อแม็ก แล้วก็ขึ้นปั๊มหน้าชุดหน้าเป็นดิสนะครับ เผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับว่าใครอยากทำแบบนี้ ดูซิว่าจะเป็นยังไงจะออกมายังไงแค่ชุดสีก็ 5-6 พันแล้วครับทุกคน เนี่ยครับรถโซมมากเลยดูไฟท้ายแตกหมดเลยครับ คันนี้จะขึ้นชุดหน้าเป็นดิสนะครับเดี๋ยวเรามาเบิกชุดสีกันก่อนแล้วก็เราจะเริ่มทำชุดหน้าก่อนเลยแล้วกัน
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาทำชุดหน้ากันเลยครับ
5 minutes later.
วันนี้เรามาลื้อกันแล้ว นี่ครับกระบอกโช้คขึ้นเป็นตัวดิสหน้านะครับคันนี้ แล้วก็จะมีล้อแม็กเนาะแล้วก็ชุดหัวชุดสีใหม่หมดเลย ใส่ปั๊มเดิมไม่ได้เลยนะครับมันเจาะเยอะก็เลยได้ใส่ปั๊มเป็นปั๊มลอย ราคาไม่แพงครับแล้วก็ไม่ติดอะไรเลย ส่วนคันนี้ก็ยากตรงนี้ครับทุกคน มัน ฟิตไปหมดเลยดีมตัวนี้ ยากมาก ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปปาดชุดสีเกินก็ขี้เหร่อีกเสียของ <laughs> ชุดสีเบิกใหม่หมดเลยครับทุกคน ถ้าเสร็จชุดหัวแล้วตรงอื่นก็ไม่ยากเลยครับ เนี่ยครับคงจะต้องเจาะตรงนี้นะครับทุกคน เพราะว่ามันติดครับสายถักจะเข้าไม่ได้เจาะนิดหนึ่งปึ๊บแค่นั้นแหละ ตอนนี้ขึ้นชุดหน้าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะไล่น้ำมันเบรกแบบว่าใช้สายสลิงเลยนะครับ ไล่ง่ายครับอาจัดเลย กดลงไหมนะ ไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนครับ มาแล้วครับ อยู่เลย <laughs> เนี่ยครับแค่นี้จริงๆครับ อยู่แล้วครับ แล้วเราก็จะตัดตรงนี้นะครับทุกคนตัดตรงนี้แล้วอุดน็อตเลย รถคันนี้ก็จะไม่มีอะไรเกะกะเลยครับ เนี่ยครับทุกคนอยู่เลยครับ ง่ายจริงๆครับไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน จับข้างล่างไว้ด้วยดีกว่า แค่นี้ครับทุกคนแล้วก็อุดเลย เบอร์อะไรนี่เบอร์ 10เหรอ แล้วก็เอาสายรัดมารัดเนาะเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วอุดแล้ว ไหนกำเบรกโชว์หน่อยสิ เนี่ยครับตรงนี้เราก็จะไม่มีกระปุกเกะกะแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบหัวกัน เนี่ยครับแค่นี้จริงๆครับไม่ต้องมีกระปุกเลยครับ นี่ครับ ระยะดูระยะนะครับ เนี่ยมิดเลยครับเนี่ยกำสุดเลยครับ สุดยอดจริงครับ ไหนขอดูคนทำหน่อย
โอ้ยสัตว์
โอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มขึ้นหัวกันละ นี่ครับเราประกอบรถชุดสีกับเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เห็นกันแล้ว อันนี้ก็ประกอบไว้ก่อนนะครับแต่ว่าสั่งเหล็กท้ายมาแล้วนะทุกคนไม่รู้ใส่เหล็กท้ายไปจะต้องถอดพวกนี้หรือเปล่า <laughs> แต่ประกอบไว้ก่อนครับ
2,000 years later.
วันนี้เราก็จะมาขึ้นล้อแม็กกันแล้วนะครับทุกคน ล้อหน้ายาง225นะครับลายเดิมเวฟแล้วก็ล้อหลัง250ขอบ17นะครับเดี๋ยวใส่ไปแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
Okay.
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ใส่ล้อไปเนาะแล้วก็เห็นฝาดำมันสีบอลอะแล้วไม่ค่อยเข้ากับล้อครับ ก็เลยว่าจัดฝาดำสีดำเลยครับพ่นเลยมันจะได้สวยครับมันเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชมกันครับนี่ครับชุดหน้าทุกคน
Okay.
อุ้ยชุดหน้าลื่นครับทุกคนหล่อไหม เดี๋ยวเราจะใส่ตะกร้าด้วยนะครับโอ้ยหล่อมากเลยครับ ช่างหล่ออย่าลืมเปลี่ยนน็อตนะจ๊ะเนี่ยครับจะหล่อก็หล่อไม่สุดช่างหล่อไม่ยอมใส่น็อตเลสให้ลูกค้าเลย
ไม่แดกไรสัตว์
คนมีความรัก ทุกคนครับลองคิดดูนะครับถ้าได้แกนล้อตรงนี้เป็นเลสด้วยนะโอ้แต่มัน200ไงผมก็เลยว่าอุ้ยเดี๋ยว
แต่มันไม่มีของดีนะพี่
มี นี่ครับ ทำสีไปมันก็จะประมาณนี้
โอเค
อย่างน้อยก็เข้ากับล้อหน่อยครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ใส่เบาะใส่ท่อเปลี่ยนยางพักเท้านะครับให้เป็นสีดำนะครับมันจะได้เรียบร้อยดูอันนี้โอ้ยางพักเท้าเด่นเหลือเกิน โอเคเราก็จะใส่เบาะหลังกันด้วยนะครับจะได้ล้างทีเดียวเลย <laughs> เสียงอะไรมันลั่นแรงครับ
มันไม่เข้าที่
อุ้ยสวยครับ ใส่เบาะเลยช่างรถ โอเคครับใส่เบาะแล้วเรียบร้อยหันคอตรงๆหน่อยช่างหลอด คอมึงอ่ะ โอเคครับตอนนี้ใส่เบาะแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะมาล้างกันองค์รวมของรถดูดีมากเลยตอนนี้ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับล้าง นี่ เดี๋ยวเราจะใส่บังโซ่ด้วยนะครับตอนนี้รอไฟท้ายไฟท้ายยังไม่มีเลยสั่งยังไม่มาครับ
Okay.
ส่วนเบาะผมก็เอาไปหุ้มเป็นสีดำนะครับผมเห็นแล้วผมไม่ค่อยชอบ นี่เห็นไหมอ้วนๆเลยครับถ้าเราไล่น็อตเลสนะผมว่าสวยมากเลย ท่อเราก็ทำสีใหม่นะครับทุกคน นี่ครับดูสีท่อ สีดำด้านทุกคนพ่นไปจะเหมือนของใหม่เลยครับ มีอย่างเดียวครับทุกคนตอนนี้ไฟท้ายยังไม่ได้เลย
โอ้ยสัตว์
โอเคครับเบาะได้มาแล้วครับทุกคน เห็นไหมดูดีขึ้นเยอะเลยนี่นะครับเบาะโอเคเรามาประกอบกันแล้ว <laughs> ตัวล็อกเบาะก็กระโปง What the fuck? นี่เบาะดำครับทุกคน โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับดรีมซูเปอร์คัพคันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่างเมาซูมด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ช่างเมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็มาชมคลิปวิดีโอสวยๆก่อนจากกันไปด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ
Good job.